Lenovo เปิดตัวแท็บเล็ตเติมเต็มประสบการณ์สุดล้ำ บนระบบปฏิบัติการ Android
สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิลาเดมัญญาเลิศค่ะ คุณกำลังชม iSociety ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่ที่เซ็นทรัลพระรามเก้าค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะมากันที่งานเปิดตัว Lenovo ค่ะ เขาจะมีการเปิดตัวแท็บเล็ต สาม รุ่นด้วยกันนะคะ แต่ว่าจะมีความพิเศษยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปติดตามด้านในกันค่ะ
Lenovo เปิดตัวแท็บเล็ตใหม่ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ผู้บริโภคที่เน้นทั้งมัลติมีเดียและความคล่องตัว บนระบบปฏิบัติการ Android เริ่มจาก Lenovo S หกพัน Home Entertainment เคลื่อนที่ตัวจริง ขนาด สิบ นิ้ว ที่สีสันละเอียดคมชัด และ Lenovo A สามพัน แรงเร็วเต็มประสิทธิภาพในไซส์กระทัดรัด ทำงานด้วย ซี พี ยู Quad Core ปิดท้ายด้วย Lenovo A หนึ่งพัน สตูดิโอเสียงพลัง Dolby ฉบับกระเป๋า สำหรับผู้ที่ต้องการทดลองใช้งานแท็บเล็ตเป็นครั้งแรกค่ะ
ก็วันนี้นะครับก็เราเอ่อมาเปิดตัวตัวแท็บเล็ตตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของตัว พี ซี Plus Strategy นะครับของ Lenovo เองก็คือเอ่อนอกเหนือจากตัวตลาด พี ซี ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ เราก็จะมีเรื่องของตัวสมาร์ทโฟน แล้วก็ตัวเรื่องแท็บเล็ตนะครับ แต่วันนี้สิ่งที่แตกต่างระหว่างตัวแท็บเล็ตที่เราเคยมีเมื่อ สอง ปีที่แล้วกับวันนี้คือว่าปัจจุบันนี้แท็บเล็ตได้ออกมาในตัว performance ที่มีความเร็วขึ้นแล้วก็สูงขึ้นนะครับในราคาที่เอ่อลดลงมากกว่า หนึ่ง ใน สาม นะครับรวมทั้งถึงตัวฟีเจอร์ที่ใส่มาให้อย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว voice function นะครับ เรื่องของตัว Dual SIM แล้วก็เรื่องของการ connect กับตัว Display Port ซึ่งอาจจะใช้กับตัวทีวีหรือ projector ด้วยนะครับ
Contact without reflection. There's something.
อย่าลืมนะคะ คลิกคลิปเข้ามาชมกันเยอะๆค่ะ รายการ iSociety นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไป Society กันแบบนี้ตลอดเวลานะคะ และคราวหน้าค่ะ ขวัญจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนก็ห้ามพลาดนะคะ วันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขวัญต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Me. Language is
สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการชมรายการ iSociety ตอนอื่นๆ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ibizchannel ดอท คอม และร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับของรางวัลกับเรานะคะ ได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอโซไซตี้ ทรี ดี ค่ะ